ไม่ได้ ผมคงไม่ซื้อของเล่นให้ให้แต่ของกิน แต่ผมซื้อของเล่นให้ด้วย เพราะอะไรเพราะผมอยากให้เขาเพลิดเพลิน แล้วเวลาเขาเพลิดเพลิน เขาเต้นอยู่ที่บ้าน เขาหมุนไปหมุนหมุนมา ผมมีความสุข แล้วผมอยากให้เขาอยู่ในสภาพแบบนั้นตลอด เวลาเรเนียไม่สบายผมทุกข์นะ ผมไม่ชอบ วันก่อนเขาก็ป่วย น้ำมูกนี่เต็มเลยนะครับ แล้วตัวร้อนมาก แต่เรื่องนั้นมันจบภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมง วางมือด้วยความเชื่อ เชื่อว่าวางแล้วจะต้องดีขึ้น แล้วดีขึ้นจริงๆ วันต่อมาไปเตะบอลกับผมได้ละ เอเมน และนี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่นานๆเกิดขึ้น นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะพระเจ้าอยากจะให้ผมเพลิดเพลิน และพระองค์เห็นว่าลูกของผมไม่เพลิดเพลิน ผมก็เลยไม่เพลิดเพลินไปด้วย พระองค์ก็เลยรักษาด้วย เห็นไหม พระเจ้ารักทุกสิ่งที่คุณรัก พระองค์รักหมารักแมวของคุณด้วย หมาแมวคุณป่วยวางมือให้มัน แล้วเชื่อว่ามันจะหาย หมาแมวคุณจะหาย
Amen.
รถของคุณสตาร์ทไม่ติดวางมือ แล้วเชื่อว่ามันจะติด แล้วมันก็จะติด ตากผ้าไว้ ฝนตก ชี้ไปที่ท้องฟ้าแล้วสั่งให้มันเคลื่อนไปที่อื่น แล้วมันจะเคลื่อนไป พระเยซูบอกภูเขายังเคลื่อน เมฆเบากว่านั้นตั้งเยอะ เอเมน มีนักร้องอยู่คนหนึ่งนะครับ ไม่อยากเอ่ยชื่อ เพราะเขาดำเนินชีวิตไม่ค่อยชอบธรรมเท่าไหร่นัก แต่เขาเชื่อพระเจ้า เขาเชื่ออย่างมาก แต่ชีวิตเขาเป็นแบบอย่างของคริสเตียนที่ดีไม่ได้ แต่เขาเชื่อพระเจ้า เป็นไปได้ไหมที่จะมีความเชื่อและมีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่เลวร้าย เป็นไปได้ ดูดาวิดเป็นต้น ดาวิดเขียนสดุดีเนี่ยเป็นหนังสือเป็นเล่ม เจิมมาก พระเจ้าเจิมมาก เป็นคนชอบธรรม มีเมียกี่คน อย่าไปนับ พระคัมภีร์เขานับไว้แล้ว ไม่รู้มีปัดเศษบ้างหรือเปล่า มีเยอะมาก ดำเนินชีวิตอย่างไม่ถูกต้อง แต่เชื่อพระเจ้า เราควรจะเอาแบบแบบนั้นไหม ไม่ควร เราควรจะเอาแบบพระเจ้า ไม่ใช่เอาแบบคนของพระเจ้า คุณอย่าเลียนแบบผมนะ ถ้าคุณเลียนแบบผม คุณจะติดเพดาน พระเจ้ามีให้มากกว่าที่คุณเห็นสำหรับคุณเอง <coughs> คุณเอามนุษย์คนไหนเป็นแบบอย่างคุณไม่ได้ แบบอย่างเดียวเท่านั้นที่คุณเอาเป็นแบบอย่างได้คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน คนมันล้มเหลวได้ หากวันหนึ่งผมล้มเหลว ผมหวังว่าคุณจะไม่ล้มเหลวไปกับผม ผมหวังว่าผมจะไม่เป็นหมูที่ <laughs> ตกหน้าผาแล้วพวกคุณก็แห่ตามกันมา ถ้าใครจะตกหน้าผาให้ตกไปคนเดียว เอเมน หลายคนตามผู้นำ ตามผู้นำจนกระทั่งผู้นำทำพลาดทุกคนเลิกมาหมด มนุษย์ผิดพลาดได้ ดาวิดเจิมยิ่งกว่าพวกเราทุกคนอีก ผิดพลาดได้ เอเมน อยากจะบอกว่า เราพูดไปทำไมเรื่องนั้น เดี๋ยวจะกลับไปถึงที่ อย่าไปตามมนุษย์คนไหนนะ อย่าไปบูชามนุษย์คนไหน อย่าบูชาผมเป็น ผู้วิเศษ ผู้เดียวเท่านั้นที่คุณจะบูชาก็คือ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอาล่ะจำได้ละ เห็นไหมพอเราพูดว่าเราจะจำได้เราจะจำได้ นักร้องคนนั้นว่าจะไม่บอกชื่อแล้วบอกเลยดีกว่าเอลวิส เพรสลีย์ เขาออกอัลบั้มเพลงพระเจ้าเนี่ยผมฟังแล้วน้ำตาไหล ชอบนะครับ มีวันหนึ่งเขาเดินทางไปในทะเลทราย ข้างหน้ามันมีเมฆดำปืดเลย ฝนกำลังจะตก ฟ้าผ่าแวบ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  เขารู้ว่าเปียกแน่รู้สึกขับรถเปิดประทุนด้วยมั้ง ด้วยความเชื่อที่มีในพระเยซูเขาชี้ไปที่เมฆ แล้วสั่งทำแบบนี้ รู้ไหมว่าเมฆแยกออกเป็นสองทาง แล้วฝนตกข้างทางแล้วเขาวิ่งไปบนเส้นทาง ไม่มีฝนเลย มองไปทางขวาฝนก็ตกมองไปทางซ้ายฝนก็ตก เป็นไปได้ไหมที่จะดำเนินฝ่ายเนื้อหนังแต่ว่าก็ยังเชื่อพระเจ้าอยู่เป็นไปได้ ที่พูดแบบนี้เพื่อให้เรามีกำลังใจ หลายคนก็ดำเนินฝ่ายเนื้อหนังอยู่ หลายคนสงสัยฉันรอดจริงหรือเปล่าฉันยังทำชั่วแบบนี้อยู่ เอเมน ฉันรอดจริงหรือเปล่าผมอยากจะบอกให้รู้ว่าคุณรอดก็คือรอดพระเจ้าซื้อคุณแล้ว คุณเป็นทรัพย์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์รักคุณเกินกว่าที่จะให้คุณอยู่สภาพแบบนั้นต่อไป ที่นี่เราไม่กล่าวโทษใครทั้งนั้น คุณมาให้พระเจ้าทำงานกับคุณในชีวิตแล้วผมให้มีความคาดหวังไว้ว่าชีวิตปีหน้าจะดีกว่าปีนี้ ปีหน้าจะดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมมากกว่าปีนี้ ความชอบธรรมคุณจะไม่เพิ่มขึ้นแต่การดำเนินตามความชอบธรรม ของพระเจ้าจะมีมากยิ่งขึ้น พระเจ้าไม่มีสองมาตรฐานนะครับ พระคัมภีร์บอกให้เรามีความเพลิดเพลินเป็นนิจคำว่าเป็นนิจนั้นหมายถึงไม่มีที่สิ้นสุด เวลาเราพูดถึงนิรันดรกาลเราไม่ได้หมายถึงชีวิตหลังความตายนิรันดรกาลมีอยู่แล้วในเวลานี้ก่อนที่จะสร้างโลกขึ้นมา ก็มีนิรันดรกาล ในช่วงเวลาที่มีโลกจนถึงโลกถูกทำลายก็ยังเป็นนิรันดรกาลหลังจากคุณออกจากร่างกายนี้ก็ยังเป็นนิรันดรกาล ดังนั้นผมอยากจะบอกว่าถ้าพระเจ้าต้องการให้คุณเพลิดเพลินเป็นนิจอย่าเข้าใจว่าคุณต้องตายซะก่อนถึงจะเพลิดเพลินหลายคนอธิษฐานหลายคนร้องเพลงมีกระท่อมแห่งหนึ่งอยู่ในสวรรค์ เมื่อฉันตายฉันจะไป อยู่ที่นั่น จะไม่มีความทุกข์ใดๆไม่มีร้องไห้ เพลงนี้แต่งเองนะครับ <laughs> แต่ว่าคนเขาร้องกันคล้ายๆแบบนี้ หลายคนคิดว่าความตายคือจุดเริ่มต้นของความเพลิดเพลินและความสุข แต่ผมอยากจะบอกว่านี่คือความเพลิดเพลินเป็นนิจ เริ่มต้นในวินาทีที่คุณรับเชื่อในพระองค์นั่นแหละ พระเจ้าอยากให้คุณเพลิดเพลินไหม ถ้าพระองค์ไม่ใช่พระบิดาพระองค์คงไม่อยาก ผมเป็นพ่อผมอยากให้ลูกผมเพลิดเพลิน ผมไม่ได้ให้แค่ข้าวกับนม ผมให้ ขนม ผมให้ของเล่น ผมอยากให้ลูกผมเพลิดเพลิน พระเจ้าอยากให้คุณเพลิดเพลิน เอเมน พระเจ้าอยากให้คุณนั่งรถเมล์ไปตลอดชีวิตไหม พระเจ้าอยากให้คุณ ไขกระจกรถตลอดเวลาไหม พระเจ้าอยากให้คุณอัปเกรดด้วยนะ เอเมน พระเจ้าอยากให้คุณขับรถไปตลอดเวลาไหม พระเจ้าต้องการให้คุณเพลิดเพลิน และการที่คุณจะเพลิดเพลินได้แต่ละคนมันเพลิดไม่เหมือนกัน บางคนจะเพลิดได้มันต้องใช้ตังค์มากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่ง พระเจ้าก็จะจัดให้ได้ด้วยเหมือนกัน เอเมน ผมเองเนี่ยไม่ได้มีเป็นเงินเดือนรายได้มากมายในสมัยก่อนนะครับ แต่ผมบอกภรรยาพระเจ้าจะให้เราเพลิดเพลิน เราได้ไปพักในโรงแรมที่ มีตังก็เดินเข้าไปเขาเข้าไม่ได้เขารับแต่ member และ member ก็ต้องเสียเงินเป็นล้าน ก็ได้ไปพักไม่ต้องเสียตังค์ เดือนที่แล้วภรรยาก็ได้ไปนวด นวดในที่ที่ต้องเป็น member แบบพลาตินัมก็ต้องเสียเงินเป็น หลายแสนนะ ก็ได้ไป ถามว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่ฟลุกนะ เราคาดหวังว่าพระเจ้าจะทำให้เราเพลิดเพลิน เอเมน วันนี้คิดอยากจะกิน MK ก็มีคนชวนไปเลี้ยง MK ไม่ใช่ชวนไปให้ผมเลี้ยงนะ คือชวนไปเลี้ยงผม อยากกินอาหารเลบานีส ถามว่ามันมีขายทั่วไปไหม ไม่ ก็มีคนเลบานีสชวนไปกิน พระเจ้าอยากให้เราเพลิดเพลินและมีความสุขนะครับ สุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 4 สุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ว่าโดยความรู้ บรรดาห้องก็เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ล้วนประเสริฐและเพลิดเพลินทั้งสิ้น ผมมีคำถามว่านี่คือคำที่พระเจ้าตรัสหรือเปล่า พระเจ้าต้องการให้เรามีความรู้ไหม ถ้าพระเจ้าต้องการให้เรามีความรู้ ซึ่งถ้าเราอ่านบริบท พระคัมภีร์บอกให้เราแสวงหาความรู้ และโดยความรู้นี้เอง บรรดาห้อง ก็เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง วันนี้คุณอาจจะอยู่ห้องเดียวนะ แต่ห้องเดียวนั้นพระเจ้าจะให้มีความมั่งคั่งเข้ามา ผมพูดเองหรือพระคัมภีร์พูด และความมั่งคั่งนั้นล้วนประเสริฐ คำว่าประเสริฐแปลว่าดี ผมมีคำถามความมั่งคั่งดีหรือเลว
ดี
บางคนบอก